ก่อนนักบวชจะแสดงธรรมก็มาประคองไว้ตรงเครื่อง เครื่องหมายธรรมจักร อืม พอเราจะขับเคลื่อนธรรมะ ตามเจตนารมณ์ของเหล่าพุทธะ แล้วก็เจริญจิตตภาวนาให้จิตนั้น บริสุทธิ์ อืม จิตนั้นบริสุทธิ์ดีแล้ว สักครู่หนึ่ง ก็ลืมตามา กล่าวทักทาย ธรรมะสวัสดี เอานะคุณโยม แล้วก็ท่านนักบวชทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุญญัง อืม วันนี้พุทธะ มีหัวข้อธรรม ก็มีข่าวข่าวออกมา น่าคำว่า มี มีข่าวออกมานี่ก็คือมีข่าวว่า มีครู อยู่ท่านหนึ่ง ปฏิบัติธรรม นะ แล้วก็ ดูท่าจะดี แต่ว่า สุดท้าย ตำรวจก็ไป บุก จับนะ มีหมายจับ คาสำนักปฏิบัติธรรมเลยทีเดียว คาสถานที่ปฏิบัติธรรมขณะที่ยังใส่ชุดขาวปฏิบัติธรรมอยู่ ข้อหาก็คือ เอ่อ พา นักเรียน ไป เข้าม่านรูดแล้วก็ ข่มขืน เด็ก คือเด็กก็คงจะขัดขืนนั่นแหละ แต่ข่มขืนนี่ก็คงไม่ได้ข่มขืนรุนแรงนะ แต่ว่าก็ถือว่าผิดมาก เพราะว่าเป็นเด็กด้วยเป็นเยาวชนเป็นผู้อยู่ในอาณัติปกครองของตนอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณครูทุกคนจะเป็นคนอย่างนี้ นี่เป็นส่วนน้อยก็เหมือนกับที่มีข่าวว่านักบวช ที่ประพฤติไปผิดจากที่พระพุทธเจ้าบัญญัตินั่นก็มีส่วนน้อยมาก ครูส่วนใหญ่ก็มีจิตวิญญาณที่ดี แต่ว่านี่เป็นหัวข้อที่ออกมาเพื่อเตือนจิตเตือนใจ ว่า ผู้ที่จะปฏิบัติธรรมเป็นฆราวาสใส่ชุดขาวนี่ เขายังมีกิเลสอยู่ เขาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่ยังมีกิเลสอยู่ ใส่ชุดขาวบ้างใส่ชุดฆราวาสบ้างสลับไปสลับมานี่คือมีกิเลสอยู่ แล้วมีกิเลสมากด้วยไม่ใช่กิเลสน้อยๆขนาดอริยบุคคลคือโสดาบันพุทธกิเลสยังต้อง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> เจริญพร นี่เป็นฆราวาสแต่ปฏิบัติธรรม ก็ถือว่าดีนะ มาดีนะเป็นการเริ่มต้นนะเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่มันพลาดไปมันพลาดไป พลาดไปอย่างในการปฏิบัติของเขาเป็นการปฏิบัติแบบเทวทัต แบบเทวทัตนะ คุณโยมที่ปฏิบัติธรรมนะต้องให้รู้จักคำนี้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นนักบวช ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสที่ใส่ชุดขาว ถ้าปฏิบัติธรรม มันมีโอกาสพลาดได้ถ้าหากว่าปฏิบัติไม่ถูกต้อง ตามธรรมะของพระพุทธเจ้า คราวนี้คำว่าพระพุทธเจ้า บางคนก็อ้างพระพุทธเจ้าในพุทธภูมินี้ แต่แท้ที่จริงเป็นพระพุทธเจ้าเทวทัต ปฏิบัติไปเพื่อฤทธิ์เพื่อเดชปฏิบัติไปเพื่อสวรรค์วิมาน นี่แหละอย่างนี้ ปฏิบัติเพื่อให้ได้ไปสวรรค์ คราวนี้คำว่าให้ได้ไปสวรรค์นี่มันเป็นกิเลส เป็นของฝ่ายเทวทัตทั้งนั้น เมื่อตนอยากจะมีความสุขได้ขึ้นสวรรค์อย่างนี้ ตอนที่มีชีวิตอยู่ก็มักใฝ่อยู่แต่ในกามสุขก็คือโลกียสุข สุดท้ายก็พาผู้เยาว์เข้าม่านรูดกระทำชำเรานะอย่างนี้นะ เพราะว่าใฝ่อยู่แต่ในกาม เวลาปฏิบัติก็ปฏิบัติอยากได้ขึ้นสวรรค์นั่นแหละ นี่คือเทวทัตสอนอย่างนี้ให้ปฏิบัติธรรมเพื่อขึ้นสวรรค์ ถ้าหากว่ามีผู้ใดอ้างพระพุทธเจ้าว่า จงปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะได้ขึ้นสวรรค์อันนั้นมันเป็นธรรมะของเทวทัตไม่ใช่พระพุทธเจ้าในพุทธภูมินี้ พระพุทธเจ้าในพุทธภูมินี้พระศรีอริยเมตไตรยืนยันว่าเราปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อขึ้นสวรรค์ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมเพื่อขึ้นสวรรค์นั่นคือเป็นสาวกเทวทัต สาวกเทวทัตมีโอกาสผิดพลาดมาก เพราะว่าติดอยู่กับกามสุขเท่านั้น ไม่คิดจะดับ ลดละดับกิเลสเพื่อถึงมรรคผลนิพพานเลย การปฏิบัติธรรมก็เพื่อดับกิเลส เท่านั้น ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมเพื่อสวรรค์ ให้ได้ขึ้นสวรรค์อย่างนี้ไม่ถูก เพราะว่ามันเป็นโลกียสุข พอเราปฏิบัติไปเราก็คิดว่าจิตเราได้ขึ้นสวรรค์แล้ว แต่แท้ที่จริงมันหลงทาง มันเป็นความสุขนั่นแหละ ทำสมาธิ มันเป็นความสุข คราวนี้ความสุขอย่างนี้มันไปติดด้วย ติดอยู่ในโลกียสุขด้วย นั่นแหละจึงเป็นเหตุให้ ครูครูท่านนี้ พานักเรียนเข้าม่านรูด ก็เพราะจะได้เสพกามอันเป็นสุขที่เรียกว่าขึ้นสวรรค์ในภาษาของทางโลกนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นวิบากกรรม กระทำผิดศีลได้ขึ้นสวรรค์จริง แต่ว่ามันผิดศีล ศีลธรรมก็ผิด จรรยาบรรณก็ผิด กฎหมายทางโลกก็ผิด มันผิดไปหมด เพราะว่าไปเชื่อไปหลงเชื่อกับการปฏิบัติแบบเทวทัตนั่นแหละ หรือไม่งั้นเขาก็อาจจะปฏิบัติแบบเทวทัต โดยที่ไม่มีใครบอกเขา คือปฏิบัติเองคิดเอาเองว่าการปฏิบัตินี่ก็เพื่อความสุข มีความสุขจากการปฏิบัติ จะเห็นว่าไปปฏิบัติธรรม แต่ปฏิบัติธรรมของเทวทัตไม่ใช่ปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้า ในภพภูมิของเราพุทธะคือพุทธภูมินี้ นี่เป็นอย่างนี้ไปปฏิบัติธรรมตามแบบ ตามรูปแบบที่เทวทัตสั่งสอนอบรมคือปฏิบัติแล้วเพื่อให้ขึ้นสวรรค์ ได้ขึ้นสวรรค์ชั้นสูงสูงปฏิบัติอย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้ได้ขึ้นสวรรค์อย่างนั้นเอาแค่นี้แหละนะ เอาแค่ขึ้นสวรรค์นี่แหละดีแล้วเทวทัตสอนอย่างนี้ ถ้าหากว่าเป็นนักบวชในพุทธภูมิจะไม่สอนให้ปฏิบัติธรรมอย่างนี้ นักบวชในพุทธภูมิมั่นคงเด็ดเดี่ยวว่า ถ้าจะปฏิบัติต้องดับกิเลสตนให้ได้ ถ้ายังดับไม่ได้ต้องค่อยๆดับ ไม่ใช่ว่าไม่ดับเลย มันต้องดับแล้วก็ค่อยๆดับไป เหมือนไฟกองใหญ่นั่นแหละ เราจะเข้าไปถึงต้นตอได้ เราต้องค่อยๆเข้าไป อยู่ๆกระโจนเข้าไปมันก็ไม่ นี่เวลาจะดับมันต้องค่อยๆดับลงไปอย่างนี้ ต้องดับให้ได้ ดับไม่ให้มันเกิดอีก สุดท้ายถึงต้นตอดับได้โดยสิ้นเชิงเลยทีเดียว อย่างนี้นะ ดังนั้นเวลาที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวเป็นฆราวาสให้รู้ว่าตัวเองกิเลสหนามาก เมื่อตนเองกิเลสหนามากนี่ต้องพยายามน้อมรับธรรมะจาก พระอริยบุคคล เมื่อน้อมนำธรรมะจากพระอริยบุคคลแล้ว ก็ปฏิบัติเพื่อดับกิเลส อย่าปฏิบัติเพื่อให้ได้ขึ้นสวรรค์ นี่มันอย่างนี้มันผิดทาง เอาคุณโยมเข้ามาธรรมะสวัสดีนะจ๊ะ ธรรมะสวัสดี พุทธมานี่มาขยายอรรถขยายธรรม นะ เป็นธรรมที่ฟังได้เข้าใจ นะ ได้ง่าย ไม่ยาก ไม่เข้าใจยาก ญาติโยมตอนนี้นี่เข้าใจแล้วเหรอว่า พระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตร จะเรียกว่าพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรก็ได้ ก็มาแสดงธรรมอยู่อย่างนี้ เพื่อให้คนได้เข้าถึงธรรมะ แก่นแท้ของธรรมะ ได้เห็นชัดว่าธรรมะแท้จริงนั้นคืออะไร ไม่หลงไป ไม่หลงไหลไป ไม่ทำผิดพลาดไป ไม่ปฏิบัติผิดไป มันเป็นเรื่องทางจิตวิญญาณ ถ้าหากว่าเชื่อผิดหลงผิดไป มันก็จะพาให้วุ่นวาย มันก็พาให้จิตเราหลงไหลไป ไม่สามารถเข้าถึงที่สุดแห่งบรมธรรมได้ นี่เป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าเป็นห่วงมาก เป็นห่วงผู้ปฏิบัติธรรมมาก ถ้าถ้าได้ครูบาอาจารย์ ที่ถูกต้องแล้วนี่ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าครูครูบาอาจารย์หลงธรรมะของเทวทัต ปฏิบัติธรรมอย่างเทวทัต นี่พากันผิดพลาดไปกันใหญ่ อย่างนี้นะ ถ้าคุณโยมกดสาธุการมาด้วยใช่ไหม ก็อนุโมทนานะคุณโยมนะมีคุณโยมนี่แหละที่เข้ามาฟังพุทธะอยู่เนืองๆเลย นะ ให้กำลังใจนะกับพุทธะนี่ก็อนุโมทนาละคุณโยม มีท่านเดียวนี่แหละนะพุทธะนี่มีกำลังจิตกำลังใจที่จะแสดงธรรมนะอย่างนี้ จะแสดงธรรมไปจนกว่าจะ หมดลมหายใจละคุณโยม จนกว่าจะหมดลมหายใจหมายความว่าอย่างไรก็คือเจริญมรณสติไว้ คนเรานี่ชีวิตไม่ได้ยาวเลย สั้นมาก วันหนึ่งผ่านไปเร็วมากสำหรับพุทธานี่เร็วมากหายใจเข้าหายใจออกนี่จบไปหนึ่งวันแล้ว และไอ้ลมหายใจเข้าหายใจออกหนึ่งวันหนึ่งวันผ่านไปนี่ ร่างกายสังขารนี้มันเสื่อมลง เสื่อมลงไปทุกขณะนะ อยู่ๆก็วูบได้นี่ เห็นมามากแล้ววูบไปก็ตายไปเลยเนี่ย ทุกคนมันต้องตายเป็นอย่างนี้เจริญมรณสติว่าเราต้องตาย คราวนี้ถ้าเราจะตายไปเนี่ยเราได้สร้างบุญสร้างบารมีธรรมสะสมมาดีหรือยัง สะสมบุญบารมีธรรมมาถูกต้องหรือยัง ถ้าหากว่าเราสะสมมาผิดไปหลงกับธรรมะเทวทัตนี่มันจะยิ่งพากัน ให้หลงทาง เกิดมาพบแล้วพบเล่ามันก็หลงทางอยู่อย่างนั้น นี่เป็นอย่างนี้ ดังนั้นเวลาได้มาฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาบารมีธรรม ที่ได้สะสมมาดีจะได้ไม่ปฏิบัติหลงทางไปผิดทางไป ถ้าหากว่ายังไม่ถึงพระนิพพาน บุญบารมีธรรมก็จะนำพาให้ชีวิต ที่มาอุบัติต่อไป เป็นชีวิตที่ถึงธรรมะถึงแก่นแท้ธรรมะของเหล่าพุทธะเหมือนเดิม เพราะว่าได้สะสมบุญบารมีธรรมไว้ โลกเขาก็บันทึกไว้ว่าผู้นี้ได้สะสมบุญบารมีธรรมของพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรไว้ ถ้าได้มาเกิดอีกก็จะได้เพิ่มพูน บัญชี บุญบารมีธรรมของตน ให้เต็มเปี่ยม เมื่อถึงพร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่ความเป็นอริยบุคคล ตั้งแต่โสดาบันพุทธะ สะสมบุญบารมีธรรมไปเรื่อยๆ จนได้เป็นถึงอรหันตพุทธะเมื่อไหร่นั่นแหละถึงบรมสุขบรมธรรม จิตมีพลังไม่มาเกิดอีกแล้ว กิเลสตัณหาอุปาทานจะมาหลอกล่อให้เกิดนี่ไม่เกิดอีกแล้วดับกิเลสได้โดยสิ้นเชิง เมื่อไม่เกิดก็ไม่มาครองธาตุขันธ์ ขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์นี่เราไม่ได้มาครองอีกต่อไป ให้มันเป็นทุกข์ นั่นเข้าถึงพระนิพพานบรมสุข หมดสิ้นหรือพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง ถ้าหากยังมาเกิดอีกมันก็จะมีทุกข์อีกนั่นแหละ ทุกข์จากไตรลักษณ์นั่นแหละนะทุกข์จากความไม่เที่ยงของกายสังขารนี่ ทุกข์จากไม่ความไม่เที่ยงของสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้น มองให้เห็นเป็นอย่างนั้น นี่เจริญมรณสติเราเราก็เข้าจิตเข้าใจว่า ชีวิตของเรานี่ ผ่านไปทุกวันทุกวันมันจะตายวันไหนก็ไม่รู้ อาจจะมีสักวันหนึ่ง พระศรีอานกำลังแสดงธรรมอยู่ แต่ว่าถึงวาระสิ้นอายุขัยขณะแสดงธรรมไลฟ์สดนี่ ก็จะล้มพับลงไปเลยนะ อ่าอย่างนี้นะล้มพับตอนไลฟ์สดนี่แม่มีความสุขมาก ได้แสดงธรรมเป็นครั้งสุดท้าย ให้เรานักบวชได้เห็น ถ้าล้มคอพับลงไปนี่ สิ้นอายุขัยตอนไลฟ์สดนี่แม่มันได้บันทึกไว้ให้เห็น คนที่เห็นจะได้เจริญมรณสติตามไปด้วยว่าอ้อถึงเวลานี้คนเรานี่ สิ้นอายุขัยสิ้นลมหายใจไปฉับพลันเลยทีเดียว จะได้ไม่ประมาทกันอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีบุญไหมนะที่จะได้ไลฟ์สดตอนสิ้นลมหายใจสุดท้าย นะสิ้นลมหายใจสุดท้ายถ้าได้ไลฟ์สดแล้วก็ ถอดเขาเรียกว่า ละ สังขารนี้ไปนะ ละสังขารนี้ไปตอนไลฟ์สด ละไปเลยอย่างนี้ นี่ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาบารมีธรรมสะสมมาดี ได้ทำอย่างนี้ให้ ลูกศิษย์ลูกหา ให้เหล่านักบวชในอนาคตที่จะเข้ามา ได้เห็นพระศรีอานทันละสังขาร เป็นอย่างนี้ คนเราทุกคน เกิดมาก็ต้องตายอย่าคิดว่าไม่ตายอย่าคิดว่าจะอยู่เป็นอมตะไม่มีผู้ใดอยู่เป็นอมตะ ยิ่งถ้าท่านอายุมากแล้วอย่างพุทธานี่ เรียกว่าเป็นคุณตาแล้วนะ ไอ้ที่คุณโยมเห็นรูปนี่มันใสจังเลยนะผิวหนังมันดูใสจังเลย แท้ที่จริงมันไม่ได้ใสนะมันเหี่ยวมันย่นมากละ แต่รูปที่เห็นนี่มันไม่ใช่ของจริงเท่าไหร่นะมันหลอกตา เออมันหลอกตานะจริงๆแล้วเหี่ยวมาก เป็นคุณตาแล้ว อืมเป็นคุณตาแล้ว ก็มีญาติโยมญาติพี่น้องนะ โยมน้องก็ตายให้เห็นแล้วโยมแม่ก็ตายให้เห็นแล้ว เขาตายให้เราเห็นนะเพื่อนพ้องเขาก็ตายให้เราเห็น ตายให้เราเห็นทุกวันทุกวันอย่างนี้แหละ เราก็รู้แล้วเราว่าอ๋ออีกหน่อยเราก็ต้องตายเหมือนกัน แต่ว่าเรานี่ถึงพร้อมแล้วจิตของเรานี่เสร็จบริบูรณ์แล้ว ก็ไม่คาดคิดมาตั้งแต่สมัยตอนยังเป็นเด็กไม่คิดว่าจะต้องมาเป็นนักบวช ไม่คิดว่าจะต้องมาเป็นพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตร ใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาเรียนรู้ทุกไป จบจนมาถึงตรงนี้ถือว่า บรรลุภารกิจ จบสิ้นภารกิจโดยบริบูรณ์แล้ว แสดงธรรมไปก็ตามเหตุตามปัจจัย ก็แล้วแต่วาสนาของโลก ว่าพระศรีอริยเมตไตรจะอยู่แสดงธรรมไปได้ขนาดไหนก็แล้วแต่วาสนาของโลก ไม่ได้เกี่ยวกับพระศรีอริยเมตไตรแล้ว ที่อยู่นี่ก็มีเหตุและปัจจัยแสดงธรรมให้ญาติโยมต่อไปจนกว่าสังขารจะละ ข่า ข่าวอะไรออกมา ก็จะดูว่ามันมีธรรมะแทรกไหมถ้ามีธรรมะแทรกก็จะ มาแสดงธรรมตามเหตุตามปัจจัยตามสภาวะจิตสภาวะธรรมณขณะนั้น มันเกิดอะไรขึ้นมาก็มาขยายขยายธรรม เพื่อที่นักบวชในพุทธภูมิจะได้ไว้ใช้ในการตัดสินว่าอันนี้ พระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรได้เคยแสดงธรรมไว้แล้วอย่างนี้นะ จะได้ปฏิบัติไม่หลงไปไม่ผิดพลาดไป นะเราได้บันทึกไว้แล้วเป็นธรรมะที่บันทึกไว้แล้ว บันทึกไว้กับโลกด้วย นะบันทึกไว้กับโลกด้วย โลกเขาบันทึกธรรมไว้พระศรีอานมาอุบัติแล้วแสดงธรรมให้เห็นแล้ว ธรรมะของท่านนี่ประเสริฐยิ่งนัก นี่นะพา หมู่มวลมนุษย์ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ให้พ้นจากความทุกข์ อย่างนี้นะถ้าปฏิบัติตามธรรมะที่ท่านได้ ตรัสไว้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าหมู่มวลมนุษย์เขาไม่สนใจจะปฏิบัติธรรมอย่างที่พระศรีอ่านว่า มันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยถ้าปฏิบัติไม่บริสุทธิ์ไม่ถึงพร้อม เขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่มันวุ่นวายมัน อัตคัด แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันก่อสงครามต่อกัน นี่คือไม่ปฏิบัติ ตามที่พระศรีอริยเมตไตรได้ทรงตรัสสั่งสอนโลกเอาไว้อย่างนี้ นี่นะเป็นอย่างนี้ เอาละคุณโยมที่เข้ามานี่เข้ามากันเยอะเลยนะเออ ก็ขออนุโมทนาละ ในอนาคตต่อไปในภายภาคหน้า ธรรมะของพระศรีอริยเมตไตรนี่จะเจริญรุ่งเรือง มองเห็นแต่ความเจริญรุ่งเรืองในธรรมเท่านั้น เป็นอย่างนี้ ตอนนี้ก็แค่ ปล่อยไปนะ เผยแผ่ธรรมะไป คุณโยมก็ช่วยพระศรีอริยเมตไตร เผยแผ่ธรรมะไป นำธรรมนั้นไปใช้กับชีวิตประจำวันเราจะได้พบบรมสุขบรมธรรม อย่างนี้นะคุณโยม อ่ะสุดท้ายนี้พุทธะก็จะขอให้พร กับท่านที่เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนา ของพุทธะในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความสุข มีความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะ พละ มีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลก และทางธรรม ดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้ โดยชอบ ด้วยธรรม ทุก ประการเทอญ เจริญพรนะคุณโยมเจริญพรอ่ะ ธรรมะสวัสดีนะจ๊ะธรรมะสวัสดีจ้า เจริญพร